คุณเห็นด้วยไหมว่าเราคือส่วนหนึ่งของ Smart Generation ลองคิดดูสิ ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหน เรามักจะเห็นความอัจฉริยะซ่อนอยู่เสมอ มันดีกว่าเดิม เรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีถูกนำมาใช้ เพื่อช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น ตอนนี้เรากำลังก้าวสู่อีกขั้นหนึ่งของโลกแห่งเทคโนโลยีอัจฉริยะ และต่อไปนี้ไม่เพียงแต่สุขภาพคุณจะดีขึ้น แต่ยังช่วยเรื่องการเงินของคุณอีกด้วย แต่มากไปกว่านั้น ในยุคนี้ชีวิตเราในปัจจุบันได้ก้าวผ่านไปอย่างรวดเร็ว มันอาจเป็นเรื่องยากในการดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของ VYVO Technology อุปกรณ์เทคโนโลยีอัจฉริยะของเราช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมของคุณ ช่วยตรวจเช็คสุขภาพของคุณทั้งระดับพลังงาน อัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ออกซิเจนในกระแสเลือด ความดันโลหิต ภาวะหัวใจสั่นพลิ้ว และอื่นๆอีกมากมาย คอยตรวจสอบคุณภาพการนอนของคุณ ตรวจเช็คอารมณ์ พร้อมให้คำแนะนำที่ยอดเยี่ยมแก่คุณ ไม่ต้องค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว ไม่ต้องคอยวิเคราะห์สุขภาพด้วยตนเอง หรือกังวลกับการทำงานหนักจนกลัวว่าโรคร้ายหรือความเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นภายในร่างกายของตัวเอง เพราะด้วยเทคโนโลยีของ VYVO ผู้ใช้อุปกรณ์ของเราจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของพวกเขาอยู่เสมอ เพราะจะได้รับผลตรวจเช็คสุขภาพตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน เพื่อใช้ในการรักษาสมดุลชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีนั่นเอง ผู้ใช้ของเราจะได้รับคำแนะนำที่จำเป็นเพื่อช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น จริงๆ แล้วเทคโนโลยีของเราจะแจ้งเตือนคุณในทันทีที่ระบบ AI ตรวจเจอ ด้วยความช่วยเหลือของ Oracle AI ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะของ VYVO สามารถช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีตลอดทั้งวัน หากตรวจพบความผิดปกติในร่างกายของคุณ ข้อมูลจะถูกส่งตรงไปยัง Oracle AI ของเรา ซึ่งจะคอยตรวจเช็คสัญญาณชีพของคุณ คอยให้ข้อมูลสำคัญที่ถูกต้องที่สุดในช่วงเวลาที่จำเป็น เพื่อปกป้องสุขภาพและชีวิตของคุณนั่นเอง และในขณะที่ฐานลูกค้าของเรากำลังเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำสมัยอยู่เสมอ ทำให้เราได้กลายเป็นผู้นำที่สำคัญในการปฏิวัติวงการสุขภาพในวันนี้ ที่ไม่เพียงจะทำให้สุขภาพของคุณดียิ่งขึ้น แต่ยังรวมถึงสุขภาพทางการเงินของคุณอีกด้วย คุณกำลังลงทุนในบางสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตทางการแพทย์ ขณะเดียวกัน ด้วยความได้เปรียบจากโอกาสที่น่าทึ่งนี้ คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในผู้เข้าร่วมนับล้านของเราที่ช่วยเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น และกำลังอยู่ในโปรเจกต์ในการสร้างรายได้ วิธีการทำงานทั้งหมดมีดังนี้ อุปกรณ์ VYVO Smart Watch ของคุณจะบันทึกข้อมูลที่ไม่ระบุชื่อของคุณตลอด 24 ชั่วโมง และส่งข้อมูลเหล่านี้ไปบันทึกไว้ในแพลตฟอร์ม Cloud AI Oracle โดย VYVO จะให้รางวัลตอบแทนแก่คุณ รางวัลที่คุณจะได้รับมาในรูปแบบของ ERC20 Token โดยเมื่อคุณได้รับโทเค็นแล้ว คุณสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินต่างๆ ได้ในทันที อาจฟังดูน่าเหลือเชื่อแต่เดี๋ยวก่อน รับรองว่ามันจะดียิ่งขึ้น เพราะโปรแกรมการแนะนำสมาชิกของ VYVO ทำให้คุณมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น โดยสิ่งที่คุณต้องทำคือการแนะนำผู้คนเข้าสู่โปรแกรมเปลี่ยนชีวิตของเรา ยิ่งคุณแนะนำมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนของคุณในทันที และคุณจะได้รับทั้งค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นสมาชิกและรายได้อื่นๆอีกหลายช่องทาง เป็นเพราะคุณจะได้รับโทเค็นจากอุปกรณ์ที่ใช้งานทั้งหมดภายในองค์กรของคุณ และในขณะเดียวกันก็ได้รับผลประโยชน์อื่นๆ เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน รับรายได้เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ปกป้องร่างกายของคุณ และช่วยให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน ลองจินตนาการดูสิครับ ได้รับรางวัลจากสมาชิกที่คุณแนะนำเข้าสู่โปรเจกต์ที่น่าทึ่งนี้ และหลังจากนั้นรับผลตอบแทนจากสมาชิกที่พวกเขาเป็นผู้แนะนำแบบไร้ข้อจำกัดใดๆ คุณไม่เพียงแต่ช่วยรักษาตัวเอง แต่จะช่วยทุกคนที่คุณรักให้ปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณยังสร้างรายได้ที่มากขึ้นจากการลงทุนทางการแพทย์ระดับโลกนี้ เมื่อ 10 ปีก่อนสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำได้ ลองคิดดูสิครับ อย่าเสียเงินไปกับสิ่งที่เปล่าประโยชน์ การรักษาที่ไม่ได้รับการพิสูจน์ หรือแม้กระทั่งยาที่มีผลข้างเคียงที่อันตรายต่อคุณ เมื่อคุณเข้าร่วมโปรแกรม VYVO Technology ของเราแล้ว คุณจะมีบทบาทสำคัญในกระบวนการขับเคลื่อน Smart Generation สามารถสร้างรายได้และสร้างอนาคตของการมีสุขภาพที่แข็งแรงและความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น เข้าร่วมกับเราตอนนี้สิครับ ลองสวมบทบาทในการเป็นแพทย์ที่คอยดูแลสุขภาพในอนาคตของตัวเอง และสุขภาพของคนที่คุณรัก คุณจะได้รับรางวัลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม กลับไปพูดคุยกับคนที่แนะนำให้คุณรู้จักวิดีโอนี้ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ VYVO